สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครดาบฟันวิญญาณอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปของ ดาบฟันวิญญาณของอิคาคุนะชื่อว่า โอซึคิมารุนะที่จริงแต่ก่อนผมนึกว่าแต่มันเรียกว่าโอซึกิมารุ อันนี้มันโฮซูคิมารุ ก็ไม่รู้นะว่าเราฟังผิดหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะโอเคมาวันนี้จะมาแนะนำเป็น ตัวนี้นะว่าโซควรใส่ยังไงแล้วก็ควรมีมากน้อยแค่ไหนนะโอเคมาเริ่มกันเลย ตัวละครโฮซุกิมารุเป็นตัวละครสายหงความชำนาญแท้งความชำนาญป้องกันแท้งเปอร์เซ็นต์ damage รอบเพิ่ม buff เอาจริงๆตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่จากที่อ่าน skill มานะมันจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวละครอื่นๆเลยมาดูกัน skill แรกกระบอง3ท่อนสร้าง damage กับหอกฟัน2ครั้งใส่เป้าหมายเดี่ยว นี่อันนี้คือมันก็จะแปลกแล้วตรงนี้หอกฟันก็คือสุ่มสร้าง damage ตั้งแต่ 3-5% ของ HP สูงสุดของตัวมันเองมีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายโจมตีติด stun แล้วก็ damage เผาไหม้ก็คือ damage สูงสุดก็คือ HP สูงสุด 5% นี่ ก็คือเอาง่ายๆเลยถ้าสมมติตัวมันมีเลือด1ล้านมันจะสร้างความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ 3-5% น่าจะ 30,000 ถึง 50,000 ป่ะ ใช่ป่ะมัน <laughs> ไม่แน่ใจนะมันคำนวณแบบไหน 30,000 ถึง 50,000 เอาน่าจะประมาณนี้น่าจะแบบนี้มั้งนะ 3-5% น่าจะเป็นประมาณนี้ 30,000 ถึง 50,000 หรืออะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะต่ำกว่านี้มากกว่านี้ก็แล้วแต่นะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูใส่คู่ต่อสู้2ขั้น ก็คือถ้าสมมุติมันสร้างเป็น33 34 35อะไรเงี้ยก็จะสร้างใส่คู่ต่อสู้ไปแล้วก็ มีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดสตันด้วยนี่ก็ถือว่า ผมว่ามันก็แปลกแหวกแนวดีนะเพราะว่าตัวละครอื่นๆผมยังไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้ มาต่อไปจะเป็นอันติพายุ หมุนเฉือนสะบั้นดินสร้างความเสียหายใส่ศัตรูแถวหน้า skill นี้มีอัตราทะลวง 35% อัตราทะลวงก็คือเจาะบล็อกนั่นเองคือทำให้ศัตรูโอกาสติดบล็อกน้อยลง แล้วก็ใช้จ่าย HP 10% ของ HP สูงสุดของตัวเองเพื่อสร้าง damage ต่อเป้าหมายเป็น 12% ก็คือใช้ HP 10% สร้างความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ 12% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายนั้นๆสูงสุดไม่เกิน 15% ของ HP สูงสุดของ โฮสกิมารุตัวละครเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวละครที่ประมาณว่าใช้เลือดตัวเองสร้าง damage เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะก็พอๆกับตอน อิคาคุที่แบบว่าเหมือนยิ่งโดนตีโดนอะไรแล้วมันจะเก่งขึ้นอะไรเงี้ยนะ ถึงไหนแล้วนะ แล้วก็จะเรียกใช้เอฟเฟกต์นี้ HP 10% สูงสุดก็จะเรียกใช้เอฟเฟกต์นี้ขณะที่ HP ปัจจุบันต่ำกว่า 10% ของ HP สูงสุดจะเรียกใช้เอฟเฟกต์นี้ HP ปัจจุบันจะลดลงถึง1แต้มหลังเรียกใช้ หลังเรียกใช้โอเค ก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า 10 จะเรียกใช้เอฟเฟกต์นี้ก็คือน่าจะกันตาย1ครั้งปะหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมันเขียนมาค่อนข้างงงนะ แล้วก็หลังจากปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage skill นะครับเฉพาะเพิ่มผล skill และเพิ่มโล่ตามค่า HP สูงสุดของตัวเอง ก็คือหลังจากใช้ ulti แล้วจะได้โล่ตามสัดส่วน HP ของตัวเอง ซึ่งเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจต้องรอตอนมันมาแล้วก็สุ่ม แล้วก็อ่านอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้จะมาแบบคร่าวๆ ต่อไป passive 3ดาวแน่นอนอยู่แล้วเป็นตัวละครสายแท้งแล้วก็ใช้ HP ซะส่วนใหญ่ก็ต้องได้เป็น HP อยู่แล้ว ต่อไปจะเป็น passive หลักปลุกตื่นริวมอน อัตราลด damage ของโฮสกิมารุเพิ่มขึ้นเลเวล0อยู่ที่ 8%ถ้าสูงสุดเท่าไหร่ก็ลองคำนวณจากตัวอื่นๆแล้วกันนะ เมื่อเริ่มแต่ละรอบจะได้รับริวมอน1ชั้นสูงสุดเพิ่มทับได้ 3 ชั้นริวมอนชั้นแรกก็คือ turn แรก turn แรกจะได้รับ damage ลดลง 15% turn ที่ 2 จะได้รับลดเอฟเฟกต์ 40% แล้วก็ความเร็วฟื้นฟู fury อีก 20%พอ turn ที่ 3 จะได้รับเป็นHP สูงสุด 15%แล้วก็อัตราสะท้อน damage 20%ขณะ เดี๋ยวนะ สะท้อน damage 20%แล้วก็ Fully Attack ขณะที่ริวมอนครบ 3 ชั้น ก็คือ Fully Attack ตั้งแต่ turn ที่ 3 ขึ้นไป จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 20%แล้วก็ฟื้นฟู HP 20%ของ HP ที่สูญเสียไป ก็คือตัวเนี้ยมันต้องยืนหลาย ๆ turn จะว่าหลาย turn ไหมแค่ 3 turn เอฟเฟกนี้ก็ถือว่าสูงสุดละ 3 turn ก็คือ full buff ของตัวมันเองละ ถือว่าน่าจะเก่งอยู่นะ ผมว่าถ้า 1-1 อ่ะ 1-1 น่าจะโอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นทีม3ไอ้ทีม 6 ทีม 6 ผมว่ามันก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ tier list ต่ำที่สุดในบรรดาดาบฟันวิญญาณละ แต่ว่ามันก็ต่ำแค่ขั้นเดียวนะ สมมติ tier list อันดับ1คือ God tier นะ ไอตัวเนี้ยอยู่ tier ที่ 3 ดาบฟันวิญญาณส่วนใหญ่จะอยู่ tier ที่ 2 จะมีแค่บางตัวที่อยู่ tier 1น่าจะพอเข้าใจนะ มันก็เล่นได้แต่อาจจะไม่เก่งแบบเก่งเท่ากับตัวอื่นๆนะ แต่ว่าจากที่ผมอ่าน skill มาแล้วมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มันถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าอาจจะเพราะว่ามันเป็นตัวละครสายแท้ง แล้วตัวละครสายแท้งตัวอื่นอย่างชิรายุกิอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่า แล้วก็ไฮเดโกะก็มีแบบ ล้าง CC turn ละ1ครั้ง ก็อาจจะดีกว่า ส่วนตัวเนี้ยมันเหมือนจะเป็นประมาณว่า เป็น fighter อ่ะเป็น damage กึ่งแท้งอ่ะก็คือมันเก่งด้วยตัวมันเอง มันไม่มีอะไรที่แบบไป support กับทีมได้เลย น่าจะพอเข้าใจอยู่นะคำนี้ โอเค ต่อไป อันนี้หอหง32แต้ม โอเค 32 แต้มเท่ากับตัวอื่นๆ ต่อไปเป็นโซทองอันที่ 4 ตัวละครสาย Attack ทั้งหมดอัตราต้านคีเพิ่มขึ้น โอเค อันนี้ถือว่าดีอยู่ ตัวละครสายโจมตีสายดาบ จะได้อัตราต้านคีก็คือจะได้ถึกขึ้นไปหน่อยนึง เพราะตัวละครส่วนใหญ่ๆ หลังๆอ่ะ มันจะติดคีกันค่อนข้างง่าย เอาไปนี้ไปก็น่าจะต้านคีได้ แล้วก็ได้ HP ใน PVP ด้วย ต่อไปจะเป็น อันนี้ดาบฟันวิญญาณก็จะเป็นโอสกิมารุนั่นแหละ ตัวตามชื่อมันเอง แล้วก็เป็นผ้าเตี่ยว เป็นอันนี้เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ <laughs> เป็นประมาณนี้ดูเองแล้วกัน แล้วก็จะเป็นอันนี้มี ที่มาตรงพื้นฐานเลยจะได้อัตราลด damage ความแกร่งบล็อก อัตราต้านคีอย่างละ 3% อันนี้คือพื้นฐานของตัวเอง เดี๋ยวเราต้องไปดูตัวอื่นๆด้วยที่รีวิวไปเพราะอันนี้ไม่เคยเปิดให้ดูเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นพันธนาการแน่นอนต้องมีอิคาคุนี่ แล้วก็จะเป็นชายร่างยักษ์เป็น โอไมดะ แล้วก็โคมามุระโอเค แล้วก็เป็น ชิรายุกิ ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกับตัวละครอื่นก่อนที่ผม รีวิวไปแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดไอ้แบบนั้นให้ดูนะ เพราะเพิ่งรู้เหมือนกัน โอเคมา ส่วนนี้ตัวละครโอ้ 5%เลยเหรอ ชิรายุกิอัตราลด damage ได้ 5%นี่คือพื้นฐานเลย แล้วก็ hit effect 2%อัตราบล็อก 3%ก็จะแตกต่างกันไปนะแต่ละตัว โอเค ชิรายุกิ แล้วก็เป็นไฮเนโกะ ไฮเนโกะจะเป็นอัตราลด damage 4%อัตราต้านคีกับอัตราบล็อกอย่างละ 3%ไฮเนโกะเล่นสายบล็อกน่าจะดี จะว่าดีไหม มันได้อัตราลด damage ด้วยอัตราบล็อกด้วย เออ นั่นแหละ แล้วแต่จะเล่นแล้วกันนะ แล้วก็จะเป็นคาเซชินินี่ คาเซชินิ จะได้เป็นอัตราคีโอ้ 3%ความแกร่งคี4%แน่นอนอยู่แล้วเป็นตัวละครสาย damage นะ แล้วก็อัตรา damage อีก 3%นะ ตีแบบแรงๆกันไปเลย แล้วก็เอาไอ้พวกนี้ด้วยแล้วกันนะ นินนี่นะ นินนี่ได้เป็น โอ้ ลดเอฟเฟกต์10%โห อันนี้น่าจะติด CC ค่อนข้างยากนะ ลดเอฟเฟกต์10%เลยอะ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่ง ในคอมเมนต์บอกว่าให้เรียกว่าโนเอลนะ โอเค ไม่ใช่นิฮาชินะ เออ ก็คือแบบกูไม่เคยอ่านนะเลยไม่รู้ โอเค น้องโนเอลนะ นี่น้องโนเอล แล้วก็น้องโนเอลจะเป็นอัตราคี5%ความแกร่งคี5%แล้วก็ ไม่มีละ มีแค่นี้ ก็ถือว่าเป็นตัว damage นั่นแหละ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดู soul ของโฮสกิมารุที่ผมแนะนำนะ เนื่องจากตัวละครมันเป็นตัวละครที่ต้องใช้ HP เพราะฉะนั้นแล้ว soul ที่ใช้ก็น่าจะต้องเป็น HP ซะส่วนใหญ่ แล้วมันไม่มีเอฟเฟกที่แบบว่าต้องใช้บล็อกเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วผมจะใช้เป็น HP ล้วนๆให้ตัวมันเองแล้วกันนะ จะเอาเป็นทั้งแบบว่า soul ที่แบบหาได้ปกติแล้วก็ soul สายเติมเลยนะ แน่นอน soul อันแรกสำหรับสายฟรีที่หาได้คือจะเป็น soul แมว เพิ่ม HP ตาม เพิ่ม HP มันก็จะตรงตามกับตัวของมันที่ต้องใช้ HP ด้วย แล้วก็ได้อัตราลด damage แน่นอนอยู่แล้วว่า passive หลักของมันก็มีอัตราลด damage นี่ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็ soul ที่3เอาจริงๆผมไม่แนะนำสายบล็อกนะสำหรับตัวละครโอสกิมารุเพราะฉะนั้นเราเอาเป็น soul แมวอย่างเดียวก็พอ ส่วนต่อไป soul ที่ 3 ของสายฟรีที่หามาได้ เนื่องจากตัวมันมีอัตราฟื้นฟู fury ค่อนข้างสูง ถ้าเล่นเป็นทีม 6-6 ก็แน่นอนว่าต้องเป็น soul อุคิทากิ เพิ่ม HP ด้วยแล้วก็เมื่อทีมตีครบ 4 ครั้งจะได้ฟื้นฟู fury อีก 120 กว่าแต้ม ผมว่า soul นี้ดีหรือไม่ก็อาจจะใช้เป็น soul ดูนี้มันยากแฮะเดี๋ยวนะ กดตรงนี้เลยดีกว่า โอเค มันจะได้คัดแค่โซอันที่3อย่างเดียว แล้วก็อีกอันนึงก็แนะนำเป็น โซ อะไรเดียโซอันนี้ก็ได้เพิ่ม HP ของตัวเองแล้วก็ตีครบ3ครั้งจะได้ฟื้นฟู HP แล้วก็ ฝ่ายตนมีโอกาสโจมตีอีกครั้งอันนี้เมื่อ Full Attack มีโอกาส 9% ฟื้นฟู HP ก็ถือว่าดี เมื่อถูกโจมตีคริฟื้นฟู HP 6% อันนี้ก็ดีเอาจริงโซ HP อ่ะอันไหนก็ใส่ได้แล้วตัวมันเองมีการสะท้อน damage ด้วยโซนี้ก็น่าจะใส่ได้นะ เอาจริงมันใส่ได้หลายโซมันปรับได้หลายแบบนะแล้วแต่คนจะใช้ แล้วก็ต่อไป อันนี้โซช่องที่3ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนโซช่องที่2ที่แนะนำนะก็ ของสายเติมอันนี้จะเป็นของสายเติมบ้างนะก็แน่นอนจะต้องมีเป็นโซนี่ผู้ชี้นำเพิ่ม HP แล้วก็ได้รับอัตราลด damage 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อ HP ต่ำกว่า 50% ครั้งแรก จะได้รับ damage ลดลงอีก 31% ต่อเนื่อง2รอบไม่สามารถถูกลบล้างได้ แล้วก็จะเป็นโซ damage คงไม่แนะนำเท่าไหร่ แล้วก็โซสะท้อนเหรอโซสะท้อน ก็ได้นะถือว่าได้เพิ่ม HP ด้วยแล้วก็ตัวมันเองมีอัตราสะท้อนอยู่แล้ว จาก passive หลัก อันไหนก็ได้ที่มันบวก HP อ่ะนะสามารถใช้ได้หมดเลย แล้วก็โซอันนี้ก็ได้นะเพิ่ม HP เพิ่มอัตราบล็อก แต่อาจจะไม่ work เท่าไหร่เอาเป็นอันบนที่บอกไปแล้วกันนะเพราะยังไงเดี๋ยวผมขึ้นอยู่ตรงหน้าปกอยู่แล้วนะเพราะเผื่อแบบคนไม่ได้มาฟังนะว่า มันใช้เป็นแบบไหนผมรู้แหละว่าหลายๆคนอ่ะไม่ได้ฟังหรอก อาจจะกดข้ามแล้วก็ได้แต่ว่าเราก็ขึ้นหน้าปกให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วไม่เป็นไรโอเคไม่ซีเรียสโอเคเดี๋ยวเรามา test skill ของโฮสกิมารุกันนะว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหนนะ มา ลองกันลองกัน โอ้โหตัวละครแม่งยังใหญ่เลยเฮ้ยตัวยังใหญ่เลยนี่อันนี้คือ1ชาร์จนะนี่เริ่ม turn มาจะได้1ชาร์จ2ชาร์จก็ถึงประมาณนี้3ชาร์จก็นี่ จะลองดูกันชาร์จแรกได้อัตราลด damage เพิ่มขึ้นอันนี้ตี skill ย่อยปรับนี่ตี2จังหวะโอ้ติด stun ด้วย ไม่เท่อยู่นะ skill ตีก็เท่อยู่ อันนี้1ชาร์จ2ชาร์จได้อะไรนะ2ชาร์จได้อัตราสะท้อนใช่ไหม เนี่ย อัตราสะท้อนกับอัตราลดเอฟเฟกต์กับอัตราฟื้นฟู fury โอเคนี่คือ2ชาร์จ ปั๊บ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 เนี่ยได้อัตราทะลวงเมื่อกี้ เฮ้ยเท่อยู่นะเท่เอาเรื่องอยู่ skill เท่อยู่ ปั๊บนี่ตี2จังหวะเฮ้ย skill ผมว่าโอเคนะมันเท่เท่อยู่เนี่ย แบบมันมี จะบอกว่าไงมันเหมือนเรียบๆแบบฉากหลังอาจจะไม่เปลี่ยนเหมือนตัวอื่นนะแต่ว่ามันดูเท่อันที่3น่าจะได้อัตราสะท้อน อัตรา damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ ulti แล้วจะได้ฟื้นฟู HP ด้วยมั้ง ไงฟื้นฟู HP แล้วก็นี่ตีแบบไม่ติด skill ย่อยปั๊บปั๊บ เอ้ยเดี๋ยวต้องสังเกตทีนึงนะว่าตีปกติแล้ว damage มันจะเท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูนะ เพราะมันบอกตี2ครั้งใช่ไหม 3-5% 3,000 3,000 อันนี้ 6,000 ครั้งแรกๆประมาณ 3,000 ที่เหลือ 6,000 อาจจะเพราะมันไม่ติด skill ย่อยหรือเปล่า หรือว่าทุกอันมันคือ skill ย่อยอยู่แล้ว โอเคมา ฮ่าฮ่าฮ่าอัตราสะท้อน damage แล้วก็ attack เพิ่มขึ้น เฟี้ยวฟ้าวอยู่ปั๊บ เฮ้ยเท่อยู่นะ skill เอาเรื่องอยู่ เท่เอาเรื่องอยู่ โอเค วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับโฮสกิมารุ เนื่องจากตัวละครดาบฟันยานมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เรารีวิวมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่สามารถดูอาวุธตอนปลุกตื่นได้ ก็จะถือว่าเป็นการเอาแบบรีวิวคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะ ส่วนเดี๋ยวตัวมันเข้ามาอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วก็รีวิวกันอีกทีนึงนะว่าจะปั้นหรือไม่ปั้นนะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าตัวไหนไม่ปั้นก็คือจะไม่ปั้น ตัวไหนจะปั้นก็คือจะปั้น เพราะว่ามันจะได้ ไม่เสียเวลาตอนทีหลังนะ คือบางทีแบบ อัดไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ปั้นอย่างเงี้ย คือแบบมีหลายตัวละครมากเนี่ย อุนคิโอล่าอย่างเงี้ย 4ดาวแทบไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกอะที่เป็น UR เนี่ย hahel 4ดาวผมก็ไม่ได้ใช้ ก็ถือว่าตอนนั้นเราจะเสีย แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความเร็วทีมอะเนาะ โอเค ก็วันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวละครดาบฟันยานอย่างโฮสกิมารุ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม